I never found a four-leaf clover to bring good luck to me. No rabbit's foot, no lucky star, no magic wishing tree, but I got lucky. Yes, I got lucky when I found you. Oh, yeah. Got no rainbow round my shoulders, no horseshoe round my door. But I got you to hold me tight, and who could ask for more? I got lucky. Yes, I got lucky when I found you. Always walk around with all my fingers crossed. I'm afraid the love I found I just might get lost. So won't you tell me that you love me? Hurry up and name the day. And then I know that my good luck is really here to stay. Oh, I got lucky. Yes, I got lucky when I found you. Always walk around with all my fingers crossed. I'm afraid the love I found I just might get lost. So won't you tell me that you love me? Hurry up and name the day. And then I know that my good luck is really here to stay. Oh, I got lucky. Yes, I got lucky when I found you. Oh, I got lucky. Yes, I got lucky when I found you.
ศิลป์สโมสรวันนี้นะคะต้องเรียกได้ว่ารวมพลคนรักเอลวิสแล้วก็รวมพลคนรักคุณวิสุทธิ์ตุงครัตน์นะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะจะมีการจัดคอนเสิร์ตนะคะสำหรับคนที่รักแล้วก็รำลึกถึงคุณวิสุทธิ์ตุงครัตน์นะคะ เมื่อสักครู่นะคะเราเปิดมาแต่ละช่วงเนี่ยเราจะเปิดมาด้วยเอลวิสแต่ละรุ่นนะคะ แต่ถ้าถาม ต้องขออนุญาตถามเฉพาะ3ท่านนี้แล้วกันนะคะขออนุญาตแคมนะคะว่า
ครับ
หลายคนหลายท่านถูกขนานนามว่าเป็นเอลวิสเมืองไทย ใครที่เหมือนเอลวิสเพรสลีย์มากที่สุดในประเทศไทย
น่าจะเป็นคุณวิสูตรเนี่ยแหละครับวิสูตรลองมากับผมนี่แหละ
คุณวิสูตรตุงครัตน์จะเหมือนที่สุด
คือเหมือนทุกอย่างหมายถึงว่าลีลาท่าทางน้ำเสียงเสียงร้อง
เขาก๊อปปี้แบบเอลวิสเลยฮะดูหนังอะไรก็แล้วแต่เขาจะเหมือนหมดฮะดูภาพยนตร์ของเอลวิสอะไรก็แล้วแต่
คือเขาเก็บทุกเม็ด
เก็บทุกเม็ด
ทุกเม็ดของเอลวิสนี่เขาจะศึกษามาก
รายละเอียด
จำได้ว่ามีช่วงหนึ่งที่เอลวิสหนังภาพยนตร์เรื่อง หนังกับภาพยนตร์เรื่องเดียว
เรื่องอันเดียวกันนะคะหนังกับภาพยนตร์
กัน เชบู
ค่ะ
นี่เอลวิสนั้นผมสั้น
ค่ะ
แต่งชุดทหารอยู่วิสูตรก็ตัดผมสั้น ตัดผมสั้นเลยแบบเป็นแบบเอลวิสเลยคือเขาทำได้ถึงขนาดนั้นน่ะเลียนแบบ เอามาเจอมาไม่โหเฮ้ยทำไม อ๋อรู้ตอนนั้นเอลวิสยังจีเอบูดัง
ค่ะ ที่บอกว่าเก็บทุกเม็ดนะคะ
ฮะ
ทุกเม็ด
แล้วก็
รายละเอียด
มีไปโชว์ในต่างประเทศด้วยนะคะมีชุดภาพที่คุณวิสูตรไปโชว์ที่นอร์เวย์
ครับ ครับมีที่นอร์เวย์ครับครับ
นะคะ มีที่นอร์เวย์อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นหน่อยว่าเหมือน
ฮะเนี่ยที่นอร์เวย์ฮะ
ขนาดไหน
ฮะช่วงนี้ฮะ
นะคะเหมือน
ฮะฮะที่นอร์เวย์ฮะ
เอลวิสเพรสลีย์ขนาดไหนแล้วเป็นความภูมิใจของคนไทย
ครับครับ ครับ ฮะฮะฮะ
นะคะที่
ฮะฮะ
สามารถไปโชว์ยังต่างประเทศได้แล้วไปโชว์ในฐานะเอลวิสเพรสลีย์
ครับ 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 ในขณะเดียวกันช่วงที่พี่วิสุทธ์ไปฮะเอวิสก็แต่งชุดจัมสูทด้วยนะฮะช่วงนั้นเอวิสฮะปีเดียวฮะก็แต่งเหมือนกับเอวิสชุด คอนเสิร์ตแหละที่แดง on stage เหมือนด้วยชุดนั้นนะฮะชุดจัมสูท
ค่ะ มี คอนเสิร์ต มากมายหลายครั้งอย่างที่เราทราบกันว่ามีเป็นการรวมตัวกันของคนที่รักเอลวิสเพรสลีย์จนถึงปัจจุบันนี้นะคะก็ยังมีคอนเสิร์ตในรูปแบบนี้อยู่นะคะแต่ว่ามีภาพคอนเสิร์ตครั้งหนึ่งที่หลายท่านในที่นี้ได้มีโอกาสรวมตัวกันนะคะนั่นก็คือคอนเสิร์ตที่คุณวิสูตรได้ร้องเพลงด้วยนะคะเรามีภาพจากที่ส่วนใหญ่จะเป็นภาพเดี่ยวของคุณวิสูตรนะคะ
Eagles
อยากให้พูดถึงคอนเสิร์ตในครั้งนี้หน่อยว่าเกิดขึ้นเมื่อไหร่แล้วก็มีท่านไหนในที่นี้ได้ร่วมคอนเสิร์ตนี้บ้าง
อันนี้น่าจะเป็น M88 หรือเปล่าครับใช่ไหมฮะ
อ๋อยุค
ฮะ
ใช่ตอนนี้เสียใหม่ๆไม่นานเท่าไหร่เขาจัดคอนเสิร์ตที่
ฮะ ฮะไม่นานเท่าไหร่ฮะ
M88 ครับ
ฮะ
ค่ะ ซึ่งทั้ง
ก็ตอนนั้นยุคนั้นก็จะคือจะมี รู้สึกมี สักกลินมีครูองอาจและมีผมนะครับ
ฮะมีด้วยฮะ ฮะ ฮะมีพี่เปียกคาตันเนี่ยนะ
ค่ะ
เอาตอนนี้ฉัน
คุณจิ๊บ ฮะมีผม
จิ๊ บ
ฮะมีผมแล้วก็
มาร้องอ๋อ
ฮะ ตอนนั้นนะฮะ
ปีนั้นต้องถือว่าพี่จิ๊บยังเด็กอยู่ไหมคะสำหรับการขึ้นคอนเสิร์ตที่เป็นเอลวิสปี 1992
ครับคือครั้งแรกคือหมายว่าที่เรารักเราชอบเนี่ยก็ตั้งแต่เด็กนะฮะแต่ว่าครั้งแรกที่มีโอกาสได้ร่วมขึ้นคอนเสิร์ตกับพี่ๆเอลวิสเมืองไทย
ค่ะ
รุ่นพี่ๆเนี่ยก็คือ ปีประมาณ 1988 เป็นครั้งแรก ขออนุญาตใช้พศนะมันคือ
ครับครับ
31
2531 ใช่ไหมฮะครับครับครับใช่
ค่ะ
ผม
นั่นครั้งแรก
น่าจะประมาณนั้นค่ะ
ครับซึ่งก็เริ่มจากเนี่ยครับมี
ฮะ
M88 มีแล้วก็หลังจากนั้นก็เริ่มเป็นต้นมา
ฮะ M88 รู้สึกจะ1992ปี1992นะฮะ
ค่ะ
นะคิดนะ1992 1992
M88 1992 นั่นที่ Radio City ฮะ
Radio City เหรอ
ครับครับครับ
ค่ะก็คือมีหลายครั้งแหละอย่างที่บอกแล้วก็จะบอกว่าทั้งคอนเสิร์ตใหญ่
ใช่ใช่
ฮะ
คอนเสิร์ตเล็กฉะนั้นบางครั้งอาจจะจำพศจำปี
ฮะ
เยอะ
กันไม่
ฮะ
เยอะใช่ใช่
ได้ ก็ไม่
ไม่ได้แต่
ใช่
เป็นไรเพราะหลาย
ว่าออกหลายครั้ง
ครับ
ครั้งจริงๆนะคะ
ฮะ ฮะ
ถามทางคุณแคมว่า คุณพ่อได้ถ่ายทอดอะไรเกี่ยวกับความเป็นเอลวิสเพรสลีย์ให้บ้างนอกเหนือจากรูปร่างหน้าตา
ก็ ทุกอย่างนะครับคือแม้กระทั่งแบบ เรียกไงดีอะไลฟ์สไตล์เองคุณพ่อก็ เรียกว่าใช้ชีวิตคล้ายๆเอลวิสในส่วนหนึ่งตรงที่ว่าเอลวิสเนี่ยเป็นคนที่ติดเพื่อนเขาจะ อยู่กับเพื่อนกับฝูงตลอดเวลาแล้วก็คือเหมือนกับว่าความเป็นพ่อตรงนั้นก็คือส่งผ่านมาที่ผมเหมือนกันก็คือเวลา ผมก็จะมี gathering กับเพื่อนเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยก็ไปกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ส่วนของเรื่องเพลงเนี่ยก็
ค่ะ
ทุกๆอย่างที่เป็นเกี่ยวกับเอลวิสเนี่ยคุณพ่อเขาก็แบบเหมือนกับว่า เรียกว่า เขาเรียกอะไรมอบให้ทางอ้อม เพราะว่าผมเกิดมากับ เสียงเพลงเอลวิสนะครับและเพลง 60 อะไรทุกอย่างเห็นทั้งเห็นทั้งได้ยิน
ค่ะ
หมายถึงว่าเห็นนี่หมายถึงว่าคุณพ่อทำผมเป็นเอลวิส
อ๋อ
เห็นคุณพ่อแต่งตัวออกไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยหรือหลาย ๆ ครั้งก็ตามคุณพ่อไปดูคอนเสิร์ตนะครับ ก็
ค่ะ
มันเป็นภาพที่ผมเห็นอยู่ซ้ำๆก็ตอนแรกก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ครับ
ตอนเด็กๆเราแปลกใจไหม
แต่ว่าก็พอหลังๆเริ่มแบบว่าโตขึ้นเรื่อยๆ ก็คือแบบหลายคนก็จะบอกเฮ้ยพ่อเป็นเอลวิสพ่อเป็นเอลวิสอะไรอย่างเงี้ยก็คือเขาก็จะคุยกัน
อ๋อ อ๋อฮะอ๋อฮะแต่ว่าคุณแคมป์จริงๆก็มีครูหลังจากที่คุณพ่อจากไปก็จะมีครูที่ถ่ายทอดนะคะเกี่ยวกับเอลวิสเพรสลีย์ซึ่งครูของคุณแชมป์ก็อยู่ตรงนี้
ประมาณนั้นนะครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ ใช่ครับ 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 ก็คือ
ครับ
นะคะ
อาติก็
ครับ
อันนี้เป็นเหมือนเป็นภาคต่อจากคลิปไอโชว์ที่แล้วที่ว่าเรา
ค่ะ
มาออกเรื่องศิษย์กับอาจารย์นะครับที่
ค่ะ
ออกกับ ฮะ
ก็คืออาติก็จะเป็นเทรนเนอร์ให้ผมในเรื่องของเพลงแล้วก็ท่าเต้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อือฮึ
ของเพลงเอลวิสเพราะว่าคือด้วย หลังจากที่คุณพ่อจากไปแล้วเนี่ย คือก่อนหน้านั้นเนี่ย คุณพ่อไม่ได้สอนอะไรแบบ direct เลย เพราะว่าด้วยความคิดที่ว่าคือผมกะว่าให้พ่อได้แบบว่าretire ก่อน คือแบบว่าไม่ให้พ่อร้องแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ให้ผมคือให้ท่านเป็นเทรนเนอร์ให้ train ผมขึ้นแทน แต่ว่าท่านมาเสียก่อนก็เลยกลายเป็นว่าท่านไม่ได้
ค่ะ
train อะไร direct ให้ผมเลยสักเท่าไหร่ ก็เลยกลายเป็นว่าอาติจะต้องเป็นคนที่ถ่ายทอด
ค่ะ
เพราะว่าท่านเป็นคนที่ใกล้ชิดคุณพ่อมากที่สุดอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ลุงตีคะมีการจัดคอนเสิร์ตที่รำลึกถึงคุณวิสูตรเนี่ยแทบทุกปีเลยจัดบ่อยมากเลยคุณวิสูตรนี่ถือว่าเป็นที่รักของเพื่อนๆอย่างไร
ครับ เขาเป็นคนที่มีเพื่อนมากจริงครับชีวิตอย่างที่ลูกชายเขาบอกว่าทุกเย็นวันนี้จะมีเพื่อนเข้ามาที่บ้านแล้วเขาก็จะทำอาหารก็ทำอาหารอร่อยมากนะครับ
ค่ะ
แกงเขียวหวานพวกไก่ทอดแล้วฉายาไก่ทอดเอวิสเนี่ยสูตรเขาอย่างนี้เลยบอกว่าไอ้เคสไอ้เคอะไร
อืม ไม่ต้องโฆษณาให้เขาก็ได้ค่ะ
เค ไม่ใช่อะไรเขาบอก
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
สู้เขาไม่ได้สู้เขาไม่ได้เพราะเขาบอกกินเขาต้องติดใจ
ไก่ทอดเอลวิสเลยค่ะ
กรอบกรอบ
ฮะ
นอกนุ่มในครับ
อิสลามก็ทานได้
แล้วก็รสชาติแบบเยี่ยม
อ๋อ
ไก่ฮาลาล
แกงเขียวหวานก็โอ้โหชั้นหนึ่ง
ครับ
โอ้โห
เขาจะทำอาหารเนี่ยครับเขาจะ
ค่ะ
ใครบอกจะกินอะไรพอตอนบ่ายเขาจะขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปแล้ว
ไปแล้วผมฟู
อันนี้จอนกระจุยเลยนะครับเขาใส่กระสั้นแบบ
อืม จอห์นกระจุย
ไป
จอกกระจุย
ผมฟูเลยไปตลาด
ผมยังเป็นเอลวิสอยู่นะฮะ
ตลาดหน้าปากซอย
ไปทั้งอย่างนั้นเลยครับ
ไปตลาด
ซื้อใครซื้อมาก็ทำเอง
ฮะ
อืม
เขาทำสุดท้ายทำให้พวกกินพวกน้องๆอะไรกินเขาจะมีแบบนี้ปาร์ตี้กันทุกวันครับที่บ้านของเขา
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นคนที่ว่า ติดใจในรสชาติอาหารติดใจในว่านิสัยใจคอแล้วก็ชอบเอลวิสนี่เขาจะมารวมที่บ้านนั้นครับทุกวันนะครับ
ค่ะ แล้วก็ล่าสุดกำลังจะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 22 มิถุนายนนี้นะคะที่หอประชุมครุสภานะคะซึ่งมีใครมาบ้างช่วยกันหน่อยก็ได้ค่ะ
ครับ คืออย่างนี้ครับนอกจากเอลวิสที่เราพวกเราล้อกันเองครับยังมีที่ไม่มาอีกหลายท่านเลยนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีแนวแทรกจะเป็น เป็นรุ่นเดียวกันเอลวิสคือคลิฟดีไซน์คือคนภาคสุวรรณมาร้อง
อ๋อค่ะ
แล้วก็จะมี คุณหน่อยเบนเดอรีคือร้องนะครับเบนเดอรีแล้วก็มี
ครับ
พี่หมูกวี
คนทีน่าเทอร์เนอร์กานิกาลิสมาน
คุณซะทีน่าเชเนอร์ มีแฮงค์
นะฮะทีน่า
อ๋อ
วิลเลียมมาเพื่อไม่ให้ว่า
เทอร์เนอร์ เล่น
จะฟังจากเอลวิสไป
ก็ไม่เฉพาะคอเอลวิสนะ
เรื่อยๆเงี้ยมันจะ
ครับ
แต่หมายถึงว่า
แล้วมี
มี
คอเพลงยุคนั้น
สองออกสองท่านก็ปล่อยสักตัวหนึ่งสองท่านปล่อยตัวตัวท่านเนี่ย
ค่ะ
เอลวิสหญิงด้วยเอลวิสหญิงน้องไมค์จากอเมริกาครับ
ก็ไป ครับ
แล้วมีเอลวิสรุ่นใหญ่พี่กวีทอง
อ๋อ
อากวีเอลวิ
ปรีชา
ค่ะ
สรุ่นเก่ารุ่นเก่ามากเลยครับที่ไปร้องหากินอยู่ที่ LA นะครับอเมริกานี่ประมาณ 20-30 ปีก็จะมาร้องโชว์ด้วยครับ
มานูเอลตอยีบีอาร์เธอร์ฮูเซนใช่ไหมพี่
ค่ะ
ครับครับ
อืม
เล็กเพรสลีย์คือรวมเอลวิสมากที่สุดในประเทศไทยว่าได้ฮะ
ค่ะ
รวมจริงๆฮะเยอะจริงๆ
แล้วก็มีรุ่นใหม่รุ่นเด็กรุ่นเล็กด้วย
ครับผม
ครับครับครับ
นะคะค่ะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับครั้งนี้ค่ะวันอาทิตย์ที่ 12 มิถุนายนนะคะวันนี้จะฝากไปด้วยบทเพลงจากทายาทของคุณวิสุทธิ์
ครับ
ตุงครัตน์แล้วก็ขอขอบคุณแขกรับเชิญทุกท่าน
เดี๋ยว
ค่ะ
อีกนิดนึง
วันที่ 22วันอาทิตย์นี่ครับ
อาทิตย์ที่จะถึง
วันอาทิตย์นี้
บ่ายโมงนะ
นี้นะฮะ
ค่ะ
บ่ายโมงนะฮะ
บ่ายโมงนี้ 22นี่นะครับ
ใช่ค่ะ
ไปซื้อหน้างานได้ครับบัตร
โอเคโอเค
บัตรหน้า
มาได้เลย
โอเคค่ะโอเคค่ะ
คุรุสภานะฮะหลังกระทรวงศึกษาธิการ
ได้ค่ะเดี๋ยวน้องแชมป์จะไม่ได้ร้องเพลงนะคะ
ครับครับ
คุรุสภา
วันนี้ลา
ครับ
กรุงเทพ
ไปก่อนขอบคุณค่ะ
ทำไมครับครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
Who makes my heart beat like thunder? Who makes my temperature rise? Who makes me tremble with wonderful rapture, with one touch of her eyes? Margarita! Once I was free as a gypsy, a creature too wild to tame. Then suddenly I saw Margarita, and I was caught like a moth in the flame. Margarita is her name. Margarita!